สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับ ร้อยเรียงความคิดนะครับ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ห้านะครับ กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงครั้งที่สองนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับนักเรียน ข้อที่หนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายเนื้อหารายละเอียดของวรรณคดีเรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงได้ ข้อที่สองนักเรียนสามารถสร้างผังความคิดเพื่อสรุปเนื้อหาของวรรณคดีเรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงได้ และข้อที่สามนักเรียนเห็นความสำคัญของการศึกษาวรรณคดีไทยนะครับเราไปทบทวนความรู้เรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงในชั่วโมงที่ผ่านมากันนิดนึงนะครับนักเรียน อ้าวสำหรับผู้พระนิพนธ์นะครับเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์หรือเจ้าฟ้ากุ้งนะครับนักเรียน อ้าวพระราชประวัตินะครับเราก็ได้เรียนกันไปแล้วนะครับ ผลงานพระของพระองค์ท่านนะครับที่เรารู้จักกันดีคือเรื่องกาพย์เหเรือนะครับนักเรียน อ้าวไปต่อเลยนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับนักเรียนก็ทราบแล้วนะครับ ทรงพระนิพนธ์ขึ้นเมื่อครั้นตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับนักเรียน สำหรับลักษณะคำประพันธ์นะครับ เป็นกาพย์ห่อโคลงนะครับคือ ขึ้นต้นด้วยกาพย์ยานีสิบเอ็ดหนึ่งบทสลับกับโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทนะครับนักเรียน เราไปทบทวนแผนผังกันนิดนึงนะครับกาพย์ยานีสิบเอ็ดหนึ่งบท โคลงสี่สุภาพหนึ่งบทนะครับนี่คือกาพย์ห่อโคลงนะครับนักเรียน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหานะครับนักเรียน ต่อไปเราไปเริ่มศึกษาเนื้อหากันเลยนะครับนักเรียน อ้าวเริ่มจากคำประพันธ์บทแรกเลยนะครับ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับนักเรียน เที่ยวเล่นเป็นเกษมสุขแสนสิ่งสนุกปลุกใจหวัง เร่ร่ายผายผาดผังหัวลิกลื่นชื่นชมภาย สุขเกษมเปรมหน้าเหลือบลืมหลัง แสนสนุกปลุกใจหวังวิ่งลี่ เดินร่ายผายผันยังชายป่า หัวร่อลื่นชื่นชี้ส่องนิ้วชวนแลนะครับ เราไปดูคำศัพท์กันนะครับปลุกใจหมายถึงตื่นเต้นนะครับผาดผังหรือผายผันหมายถึงเดินอย่างรวดเร็วนะครับ เปรมหน้าเหลือบลืมหลังหมายถึงมีความสุขจนลืมเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะครับ วิ่งรี่ที่ถูกต้องเขียนว่าวิ่งรี่นะครับอ้าวคำนี้เป็นคำโทโทษนะครับ สองนิ้วหมายถึงชี้นิ้วนะครับนักเรียน เราไปดูถอดคำประพันธ์กันนะครับ ถอดคำประพันธ์ได้ว่า การเที่ยวเล่นในครั้งนี้เป็นการเที่ยวที่มีความสุข สนุกสนานและตื่นเต้นมาก จนทำให้ลืมเรื่องต่างๆที่ผ่านมา ทุกคนเดินอย่างรวดเร็วไปยังชายป่า ส่งเสียงหัวเราะต่อกระซิกกันอย่างรื่นเริง และต่างก็ชี้ชวนให้ชมธรรมชาติอันสวยงามนะครับ อ้าว ผ่านไปแล้วนะครับ บทแรกนะครับ อ้าว เราไปต่อกันเลยนะครับ นักเรียนอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับ เลี้ยงผาอยู่ภูเขา หนวดพลายเพลาเขาแปร่ปลาย รูปร่างอย่างแพะหมาย ขนเหม็นสาบหยาบเหมือนกัน เลียงผาอยู่ข้างพื้นภูเขา หนวดผู้ดูเพลาเขาปล่ท้าย รูปร่างอย่างแพะเอามาเปรียบ ขนเหม็นสาบหยาบร้าย กลิ่นกล้าเหมือนกัน เราไปดูคำศัพท์กันนะครับ เพลาหรือปลายเพลาหมายถึงงามนะครับ แปร่นะครับหมายถึงแบนราบนะครับ ปลายท้ายหมายถึงปลายโค้งไปข้างหน้านะครับนักเรียน เราไปดูการถอดคำประพันธ์กันนะครับ ถอดได้ว่า เลี้ยงผาอยู่บนภูเขา มีรูปร่างคล้ายแพะ หนวดคล้ายผู้ ดูงดงาม มีเขาแบนปลาย เขาโค้งไปข้างหน้า ขนหยาบและมีกลิ่นเหม็นสาบอย่างรุนแรงเช่นเดียวกับแพะนะครับนักเรียน อ้าว นี่คือการถอดคำประพันธ์นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สองบทนะครับ เราไปบทที่สาม อ้าว ก่อนไปเรามาดูรูปร่างเลี้ยงผากันนะครับ นักเรียนรู้จักไหมครับ นี่แพะนะครับ อ้าว อะไรที่เหมือนอะไรที่ต่างกันนะครับ นักเรียน เมื่อสักครู่นี้เราอ่านกันมาแล้วนะครับ ต่อไปไปบทต่อไปเลยนะครับ อ่านพร้อมกันเลยนะครับ กระจงกระจิตเตี้ย วิ่งเลี่ยเลี่ยน่าเอ็นดู เหมือนควางอย่างตาหู มีเขี้ยวน้อยสร้อยแนมสอง กระจงกระจิตน่าเอ็นดู เดินร่อยเลี่ยงามตรูกระจ้อย เหมือนควางอย่างตาหูตีนกีบ มีเขี้ยวขาวน้อยช้อย แนบข้างเพียงสอง อ่า ดูคำศัพท์กันนะครับ กระจิตหมายถึงเล็กน้อยนะครับ แนมหมายถึงแนบนะครับ หน้าเป็นคำโทโทษของคำว่าหน้านะครับ เราหาวรรณยุกต์โทไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนจากหน้านะครับ มันเป็นเอก เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นโท โดยใช้หอหีบนำนะครับ อย่างนี้เรียกว่าโทโทษนะครับนักเรียน กระจ้อยหมายถึงเล็กน้อยนะครับ เขี้ยวเป็นคำเอกโทษของคำว่าเขี้ยว ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะหาคำเอกนะครับ แต่หาไม่ได้ เราก็ต้องใช้คำเอกโทษนะครับ ช้อยหมายถึงอ่อนช้อยนะครับนักเรียน เราไปดูการถอดคำประพันธ์นะครับ กระจงเป็นสัตว์ที่มีตัวขนาดเล็ก วิ่งไปมาดูน่ารักน่าเอ็นดู มีตาหูและตีนกีบเหมือนกวาง มีเขี้ยวน้อย สีขาวสองเขี้ยว แต่ไม่มีเขานะครับ อ้าวเราไปดูรูปภาพกระจงกันดีกว่านะครับ วันนี้คุณครูนำมาให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ นี่คือกระจงนะครับ อ้าวเห็นไหมเหมือนกวางไหมครับอ่าอันนี้กวางนะครับ กระจงกับกวางนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่กวางมีเขานะครับอ้าว ต่อไปนะครับ ไปบทต่อไปเลยนะครับ วันนี้มีหลายบทอยู่นะครับ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ ฝูงลิงใหญ่น้อยกระจุ้ย ชะนีอุ๋ยอุ้ยร้องหา ฝูงค่างวางพฤกษา ข้างโจรไล่ไขว่ปลายยาง ต่อไปเป็นโคลงนะครับ ฝูงลิงยวบยาบต้นพวาหนา ฝูงชะนี มี่กูหา เป่าคล่าง ฝูงค่างวางพฤกษามาสู่ คลอกแคลกไล่ไขว่คว้าง โลดเลี้ยวโจรปลิวนะครับ เราไปดูคำศัพท์กันนะครับ กระจุ้ยหมายถึงเล็กๆ ยวบยาบหมายถึงอาการที่ลิงขย่มต้นไม้ขึ้นลง พวานะครับ ผลน้ำพวาคือต้นมะม่วงนะครับ เปล่าข้างหมายถึงไร้คู่นะครับ คลอกแคลกหมายถึงเสียงขู่ตะคอกของลิงนะครับนักเรียน เราไปดูการถอดคำประพันธ์กันนะครับ ฝูงลิงทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ พากันขย่มต้นมะม่วงอยู่ยวบยาบ ฝูงชะนีร้องกู่หาคู่ของมัน ฝูงค่างก็กระโดดไปมาระหว่างต้นไม้ ฝูงลิงต่างพากันร้องตะคอกเสียงคลอกแคลก พร้อมทั้งกระโดดไล่ไขว่คว้ากันบนปลายต้นยางนะครับนักเรียน โอ้โห มีสัตว์อยู่สามชนิดนะ มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ อ้าว อย่างแรกคือลิงนะครับ ลิงตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ นี่คือชะนีนะครับ โอ้โห มีลูกน้อยด้วย และนี่คือค่างนะครับนักเรียน โอ้โห สมัยก่อนนะครับ สัตว์ป่าเยอะไปหมดเลยนะครับ เราไปดูบทต่อไปกันเลยนะครับ นักเรียน อ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ งูเขียวรัดตุ๊กแก ตุ๊กแกแก่คางแข็งขยัน กัดงู งูยิ่งพัน อ้าปากง่วง ล้วงตับกิน อ่า ต่อไปโคลงสี่สุภาพนะครับ งูเขียวแลเลื่อมพ่นพิษพัน ตุ๊กแกคางแข็งขยันคาบไว้ กัดงูงูเร่งพันขนดเครียด ปากอ้างูจึงได้ลากล้วงตับกิน อ้าว ไปดูคำศัพท์กันนะครับ เลื่อมนะครับ เป็นรูปโทโทษของคำว่าเลื่อมนะครับ นักเรียน หมายถึงเป็นเงามันนะครับ ขนดหมายถึงส่วนหางของงูนะครับ พันขนดเครียดหมายถึงรัดด้วยหางแน่นมากนะครับ นักเรียน ต่อไปเราไปถอดคำประพันธ์กันนะครับ งูเขียวตัวเป็นเงามันแสดงท่าเหมือนพ่นพิษ ถูกตุ๊กแกคาบไว้ ในขณะเดียวกัน งูเขียวก็รัดตุ๊กแกจนต้องอ้าปาก และเข้าไปล้วงตับตุ๊กแกกินเป็นอาหารนะครับนักเรียน อ้าว เคยได้ยินไหมครับที่ตุ๊กแกร้องตับแก ตับแก เราไปดูรูปภาพกันนะครับ อ้าว นี่คือรัดนะครับ แล้วงูเขียวก็จะกินตับตุ๊กแกนะครับ อ้าว ใครเคยเห็นบ้างนะครับนักเรียน อ้าว ไปบทต่อไปนะครับ อ่านพร้อมเลยนะครับ ยูงทองย่องเยื้องย่าง ลำลางชางช่างฝ้ายหาง ปากหงอนอ่อนสำอาง ช่างลำเล่นเต้นตามกัน ต่อไปโคลงสี่สุภาพนะครับ ยูงทองย่องย่างเยื้องลำฉวาง ลายไล่ฝ้ายเฟื่องหางเชิดหน้า ปากหงอนอ่อนสำอางลายเลิศ รำเล่นเต้นงามง่า ปีกป้องเป็นเพลงนะครับนักเรียน ไปดูคำศัพท์กันนะครับ ลางช้างหมายถึงงามสวยเด่นนะครับ ฝ้ายหางนะครับเป็นกิริยาของนกยูงเวลาลำแพนหางนั่นเองนะครับ ง่านะครับเป็นรูปโทโทษของคำว่าง่านะครับ หมายถึงกางออกนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับไปถอดคำประพันธ์กันนะครับ นกยูงทองย่องเยื้องย่าง แล้วลำแพนหางเชิดหน้าขึ้นนะครับ เห็นปากงอนอ่อนช้อย แสดงอาการลำเล่นด้วยการยกปีกขึ้นป้องตามเพลงนะครับนักเรียน โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ เราไปดูรูปภาพกันนะครับนักเรียน นักเรียนต้องเคยเห็นนะครับ นกยูงลำแพนบ้างแล้วนะครับ เราไปต่อบทต่อไปกันเลยนะครับ อ่านพร้อมคุณครูเลยนะครับ ไก่ฟ้าอ้าสดแสง หัวสุกแดง แทงเดือยแนม ปีกหางต่างสีแกม สีแต้มต่างอย่างวาดเขียน ไก่ฟ้าหน้ากำกล้าปากแหลม หัวแดงแฝงเดือยแนมเนื่องแข้ง ปีกหางต่างสีแกมลายลวด ตัวด่างอย่างคนแกล้งแต่งแต้มขีดเขียนนะครับ บทนี้คำศัพท์ยากไม่มีเลยนะครับนักเรียน ไปดูถอดคำประพันธ์กันนะครับ ไก่ฟ้าหน้าสุกใสมีปากแหลม หัวมีสีแดง กำลังแทงเดือยขึ้นมา ปีกหางและลำตัวมีลวดลาย งามเหมือนอย่างคนแกล้งแต่งสีให้มันนะครับนักเรียน ไปดูรูปไก่ฟ้ากันนะครับ โอ้โห สวยจริงๆเลยนะครับนักเรียน ไปบทต่อไปกันเลยนะครับ ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงูสู้ดูอยู่ ลูกงูทู่ หนูมูทู ดูงูขู่ฟูดฟู่พลูพลู หนูสู่รูงูงูสุดสู้ งูสู้หนูหนูสู้งูอยู่ หนูรู้งูงูรู้ลูกทู่มูทู โอ้โหสระอูหมดเลยนะครับนักเรียนอ่านยากเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวใครยังอ่านไม่ได้เดี๋ยวฝึกอ่านอีกรอบนึงนะครับ เราไปดูคำศัพท์ยากกันก่อนนะครับ มูทูหมายถึงมูทูคือมู่ทู่หมายถึงป้านไม่แหลมนะครับ อ่า ส่วนฟู่นะครับเป็นรูปโทโทษของคำว่าฟู่นะครับนักเรียน หมายถึงเสียงดังเช่นนั้นคือเสียงดังฟู่ เหมือนเสียงงูเวลาขู่นะครับจะฟู ฟูฟูนะครับ ทู่เป็นรูปโทโทษของทู่นะครับหมายถึงไม่แหลมนะครับนักเรียน เราไปถอดคำประพันธ์กันนะครับ มองเห็นหนูจะเข้าไปในรูงู งูจึงขู่หนูเสียงฟู่ฟู่ งูจึงสู้กับหนู หนูก็สู้กับงูอย่างเต็มกำลัง สัตว์ทั้งสองต่างก็รู้เชิงซึ่งกันและกัน ขณะต่อสู้ต่างทำหน้ามู่ทู่ใส่กันนะครับนักเรียนโอ้โหนะครับ บทนี้นะครับอดขำไม่ได้เลยนะครับ สัตว์ทั้งสองชนิดนะครับไม่ยอมกันเลยนะครับ อ่าเราไปบทต่อไปกันเลยนะครับภาพมีอยู่ในบทแล้วนะครับเห็นไหมครับหนูกับงูนะครับ สำหรับบทต่อไปนะครับอ่าอ่านพร้อมกันเลยนะครับ นกแก้วแจ้วเสียงใสคลอไคล้คู่หมู่สาลิกา นกตั้วผัวเมียคลาฝ่าแขกเต้าเหล่าโนรี นกแก้วแจ้วลี่ร้องเล่หา ใกล้คู่หมู่สาลิกาแวดเคล้า นกตั้วผัวเมียมาสมสู่ สัตวาฝ่าแขกเต้าพวกพ้องโนรีนะครับสำหรับบทนี้ก็ไม่มีคำยากนะครับโอ้โหมีแต่นกนะครับ เราไปถอดคำประพันธ์กันก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปดูว่ามีนกอะไรกันบ้างนะครับ อ้าวถอดคำประพันธ์ได้ว่า นกแก้วร้องแจ้วแจ้ว เล่หาคู่นะครับโดยเข้าไปใกล้หมู่นกสาลิกานะครับส่วนนกกระตั้วสองตัวผัวเมียนะครับกำลังสมสู่กันอยู่นะครับ ในขณะที่นกสัตวานะครับจะต้องฝ่านกแขกเต้าเข้าไปหานกโนรีนะครับซึ่งเป็นพวกพ้องของมันนะครับนักเรียน อ้าวเราไปดูนะครับว่ามีนกอะไรกันบ้างนะครับนักเรียน ชนิดแรกนกแก้วนะครับนักเรียน ชนิดที่สองนกสาลิกานะครับโอ้โหสมัยก่อนนี่นกสวยๆนั่นเลยนะครับ อันที่สามนกกระตั้วนะครับนักเรียน สี่นกโนรีนะครับ และสุดท้ายนกอะไรครับนักเรียน นกแขกเต้านะครับโอ้โหสีสันสวยงามทั้งห้าชนิดเลยนะครับนักเรียน อ้าวเราไปเนื้อหาบทต่อไปกันนะครับ กระจายสยายซ้องนาง ผ้าสบายบางนางสีดา ห่อห้อยย้อยลงมาแต่ข้าไม้ใหญ่สูงงาม กระจายสยายคลี่ซ้องนงพงา สบายบางนางสีดาห่อห้อย ยื่นเลื้อยเฟื้อยลงมาโบยโบก แต่ข้าไม้ใหญ่น้อยแขว่งเยื้องไปมานะครับ เราไปดูคำศัพท์ยากกันนะครับ ซ้องนางนะครับ หมายถึงต้นซ้องนางคลี่นะครับ ไม้อิงอาศัยต้นไม้ใหญ่นะครับ ส่วนซ้องนงพงาหมายถึงซ้องนางหรือซ้องนางคลี่นั่นเองนะครับ อ้าว เราไปถอดคำประพันธ์กันนะครับ ต้นซ้องนางคลี่และสบายนางสีดา ต่างก็ยื่นเลื้อยห้อยลงมา แต่ข้าคบไม้น้อยใหญ่ เมื่อยามลมพัดจะแกว่งไปมา ดูสวยงามนักนะครับนักเรียน อ้าว ถ้าไม่รู้จักต้นไม้สองชนิดเราไปดูรูปภาพกันนะครับนักเรียน นี่คือซ้องนางนะครับกับกระเช้าสีดานะครับนักเรียน อ้าว เราไปบทต่อไปกันเลยนะครับ อ่านพร้อมกันเลยนะครับ หัวลิงหมากลางลิง ต้นลางลิงแลหูลิง ลิงไต่กระไดลิง ลิงโลดคว้าปะสาลิง หัวลิงหมากเรียกไม้ลางลิง ลางลิงหูลิงลิงหลอกคู่ ลิงไต่กระไดลิง ลิงห่ม ลิงโลดฉวยชมพู่ ฉี่คว้าภาษาลิงนะครับ โอ้โห เล่นคำว่าลิงนะครับนักเรียนบทนี้นะครับ ไปดูคำศัพท์นะครับ หมากลางลิงหมายถึงชื่อปาล์มชนิดหนึ่งนะครับ ลางลิงหรือกระไดลิงนะครับ หมายถึงไม้เถาเนื้อแข็งนะครับ ชนิดหนึ่ง เถาแบนยาว งอกลับไปกลับมาคล้ายขั้นบันไดนะครับ หูลิงหมายถึงชื่อพันไม้ชนิดหนึ่งนะครับ คู่นะครับ เป็นคำโทโทษของคำว่าคู่นะครับ อ้าว เริ่มคุ้นหรือยังนักเรียนเอกโทษโทโทษ ชมพู่นะครับ เป็นรูปโทโทษของคำว่าชมพู่นะครับนักเรียน อ่า ชมพู่จริงๆนะครับ หมายถึงผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับ นักเรียนคงเคยรับประทานกันนะครับ ไปดูถอดคำประพันธ์นะครับ หัวลิงหมายถึงไม้เถาชนิดหนึ่ง ผลขนาดส้มจีน มีสันตรงกลางคล้ายหัวลิง เถาหัวลิง ต้นหมากลิง และลิงบางตัวก็ขึ้นต้นหูลิง ทำหน้าหลอกคู่ของมัน บ้างก็ขึ้นไต่กระไดลิงขย่มเล่น บ้างก็ตะโกนฉวยชมพู่ คว้ามาฉีกกินตามภาษาลิงนะครับนักเรียน โอ้โห เล่นคำว่าลิงเยอะเลยนะ อย่างงนะครับนักเรียน อ่า เราไปดูกันนะครับ อ้าว ดูนะครับ นี่คือต้นกระไดลิงนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ ม้วนไปม้วนมาเหมือนกระไดเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นหัวลิงนะครับ นักเรียนเห็นไหมมีหัวคล้ายลิงนะครับ แล้วนี่คือหูลิงนะครับ นักเรียน อ้าว เพราะฉะนั้นเราได้รู้พันไม้อีกสามชนิดนะครับ นักเรียน เราไปต่อกันเลยครับ วันนี้เนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับ นักเรียน ห้ามท้อนะครับ อ่านไปพร้อมครูเลยนะครับ นักเรียน เราเรียนอย่างสนุกสนานนะครับ มาบทสุดท้ายนะครับ ธารไหลใสสะอาด มัจฉาชาติดาดนานา หวั่นว่ายกินใครคา ตามกันมาให้เห็นตัว ต่อไปโคลงสี่สุภาพนะครับ ธารไหลใสสะอาดน้ำรินมา มัจฉาชาตินานาหวั่นว่าย จอกสายกินใครคลาเชยหมู่ ตามคู่มาคล้ายๆผุดให้เห็นตัว เราไปดูคำศัพท์ยากกันเลยนะครับ มัจฉาชาติหมายถึงปลานะครับนักเรียน กินใครหมายถึงกินตะไคร่น้ำนะครับนักเรียน ว่ายนะครับเป็นคำโทโทษของคำว่าว่ายอีกแล้วนะครับนักเรียน ว่ายน้ำนะครับ สายนะครับหมายถึงสาหร่ายนะครับนักเรียน เราไปถอดคำประพันธ์กันนะครับ น้ำในลำธารใสสะอาดไหลรินมา หมู่ปลานานาชนิดนะครับ ต่างหากันว่ายไปมานะครับ กินจอกกินสาหร่ายนะครับ โดยว่ายตามกันมาเป็นหมู่ๆนะครับ และผุดให้เห็นตัวด้วยนะครับนักเรียน โอ้โห สมัยก่อนน้ำใสสะอาดมากเลยนะครับนักเรียน อ้าว ต่อไปนะครับ เรามาสรุปบทเรียนในชั่วโมงนี้นะครับนักเรียน กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะครับ เป็นวรรณคดีเกี่ยวกับการบันทึกการเดินทางนะครับ ที่พรรณนาถึงความสนุกสนานรื่นรมที่ได้รับจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ โดยให้เห็นเป็นภาพสัตว์บกและสัตว์น้ำนะครับ พันไม้ต่างๆนะครับ ที่เปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับนักเรียน โอ้โหนะครับ สมัยนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับนักเรียน อ้าว สำหรับบทเรียนครั้งต่อไปนะครับ เราจะเรียนเรื่องคุณค่าและข้อคิด กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมมานะครับ ก็คือหนังสือวรรณคดีวิจักรเช่นเดิมนะครับ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ปากกาสีนะครับ วันนี้เนื้อหาเยอะนะครับ ต้องมีนักเรียนบางคนเรียนไม่ทันแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ทันนะครับ เราไปดูช่องทางการติดตามนะครับ เราสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube หรือเพจครูเจมส์ลพบุรีนะครับนักเรียน อ้าว ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามครูเจมส์ลพบุรีด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณนักเรียนมากๆนะครับ ที่ตั้งใจเรียนอย่างดียิ่งเลยนะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ